ผมให้คุณทายนะครับ ว่าสิ่งนี้มันคืออะไร ดูน่ากินซะเหลือเกินนะครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เดาว่าคุณคิดว่ามันคือขนมที่เอาไปทอดกรอบแล้วแน่ๆเลย แต่จริงๆแล้วอะครับ มันคือไม้จิ้มฟันคุณรู้ปะ มันเป็นไม้จิ้มฟันทอด หาทำอีกแล้วนะครับ คนเราอ่ะจะกินไม้จิ้มฟันกันไปทำไม ผมเนี่ยสงสัยจริงๆเลย จากข่าวที่มีผู้คนจำนวนมากเนี่ยนำไม้จิ้มฟันเขียวที่ทำมาจากแป้งมันเทศหรือแป้งข้าวโพด ไปทอดกับน้ำมันจนพองกรอบน่ากิน แล้วเอาไปเติมด้วยผงปรุงรสต่างๆ เช่นพวกผงชีส มาทานกันอย่างเอร็ดอร่อย เหมือนกินขนมขบเคี้ยวกันเลยทีเดียว คลิปพวกนี้เรียกยอดไลค์ยอดแชร์บน TikTok จนกลายเป็นไวรัล แต่คุณรู้ไหมว่าความอันตรายมันกำลังจะเข้าสู่ร่างกายคุณ ถ้าคุณดันไปทำตาม ใครอยากรู้ไปฟังกันเลยครับ ไม้จิ้มฟันที่เป็นประเด็นเนี่ย มันผลิตจากแป้งมันหวานและแป้งข้าวโพด